เล็กนะฮะ เห็นไหมมันไม่ตอบสนอง อันที่สองเป็น dazzle
ไป
อย่างนี้ไม่ได้นะ มีโฟกัสคืออะไร ก็มีกระพริบบ้างนะ
อืม
แล้ว slow response นะฮะแต่ว่า ผมว่าการต่างๆข้างในมีอยู่เห็นไหมเนี่ย
ยกตึงมดเนี่ยโตเลย
เราฟังนะฮะนะเอาอย่างนี้ก่อนนะ เอาที่ไฟจ้าๆนะ
เอาเลย
เนี่ยคุณพัดมาดูเนี่ย
ลงไปเดี๋ยว
ถ้าแบบนี้นะ ไม่ใช่ตอบสนองนะ
ไป
แบบนี้นะ
เข้าไปเลยไหม
เช็ค reflex การมองแบบใช้ไฟสว่างแบบนี้เรียกว่า dazzle reflex นะ นี่นะ
ไปในไหนถูดาวเหรอ
อืมค่ะ ก็ค่อยๆหดอยู่นะ
ไม่ค่อยหดเห็นไหม
แต่ช้ามากเลย
ไม่หด
ตอบสนองช้าเหรอ
ตอบสนองช้า แปลว่าเลนส์มันเสียหายแต่ข้างในมันยังดีอยู่ อันถัดมาเราเช็ค เห็นไหมเนี่ย
ค่ะค่ะที่เบ้าเลย
อันนี้แปลว่า nerve ที่ไปเลี้ยงรอบๆตานี่ดีอยู่
ครับ
เวลามีอะไรไปสัมผัสอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ
เขาก็จะกระพริบไปบอกมันจะไปดัดขนตาขนตามีประโยชน์เป็นตัวที่ป้องกันสิ่งแปลกปลอมอะไรอย่างเข้าไปในตาเราไม่ตัดนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่จะมีตอบสนองแล้วก็มีหด สังเกตผิวๆนะดูมันก็จะเล็กลงนะบ้าง
อืม
ใช้พัดมีเช็ด
มีอยู่ค่ะ มีบอกให้ค่ะอ๋อมี เอาขึ้นอ๋อค่ะ
ที่จะเห็นอะไรก็มองเห็นลางๆเพราะว่า มันไม่เป็นวงกลมอ่ะ อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ มองด้านนี้นะคะ
มันเบี้ยวอ่ะ
เฉียงค่ะ
นะมันต้องวงกลมแต่ว่ามันเกิดการอักเสบ
อื
ก่อนหน้านี้มันเกิด inflame อันนี้มันยึดติด
ม
เหมือนสังเกตเนาะ
ค่ะค่ะ
มันต้องมีภาวะเกิดการอักเสบมาก่อนเพราะว่าปกติ ม่านตามันต้องวงกลมแต่ตัวนี้ม่านตามันเบี้ยว
ครับ อันนี้คือฝั่งขวาของช้างนะครับทุกคน
ฝั่งขวาของช้างแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยม่านตามันกลมแต่ว่าเลนส์มันเสีย นี่คือการเช็คมิสนะฮะ ตอบสนองแต่ว่าอาการตอบสนองนี่ผิดปกติ มันช้าแต่ดีกว่าข้างนั้น
ครับ
เพราะเวลา เราเห็นวัตถุอะไรที่มันขยับเข้าไปใกล้เนี่ย เราจะต้องกระพริบตาสมมติใครแต่ว่าอันนี้กว่าจะรู้สึกนี่มัน ตอบสนองช้าแปลว่าการมองเห็นไม่ค่อยดี นี่เป็นอันหนึ่งที่เราเช็คนะ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ หัวที่เห็นเนาะ
ค่ะ
เนี่ย เป็นรอยหยับอ่ะ
แล้วก็เล pupil ก็ response แต่ก็ช้าเหมือนกัน
ช้าครับ
ค่ะ
ช้าเพราะแสงกว่าจะ ผ่านเข้าไปแล้วแปลสัญญาณเป็นนี่มันช้า
ค่ะ
ทีนี้การมองเห็นก็ไม่ดีนะ ปกติ ใส่ไปอีกครับ
ครับอาจารย์หมออานนท์กำลังจะเริ่มตรวจในดวงตาด้านฝั่งขวาของ ฐานทัพนะครับ
เห็นครับ
ครับไม่รู้ว่าได้ยินไปพร้อมๆกันหรือเปล่าเมื่อกี้ตรวจฝั่งซ้ายซึ่ง ทั้งอาจารย์หมอนะครับแล้วก็สัตวแพทย์ผู้ช่วยครับก็คือน้องหมอทิพย์เนี่ย
เมื่อกี้ตอนซีหนูไม่ทันได้ save ก็งงอยู่อ๋อ
เราก็พอทราบกันแล้วว่าด้านซ้ายเนี่ย
แต่กลายเป็นว่าไม่ได้ save แต่ถ่ายไว้
ไม่เห็นนะครับ พอย้ายมาตรวจด้านขวาด้วยความหวังนะคิดว่าน่าจะ มีโอกาสหรือว่า พอที่จะทำอะไรได้นะครับก็ น่าจะได้ยินไปพร้อมๆกันว่าอาจารย์หมอก็บอกว่าน่าจะนะครับเป็นตาที่จะ ค่อนข้างจะมองไม่เห็นในระดับถัดไปครับ
แต่ถามว่ากี่ปีนี่บอกไม่ได้
อีกกี่ปีบอกไม่ได้
นะฮะ
เดี๋ยวเราต้องหาวิธีที่จะดูแลให้มัน
ใช่ให้เอาให้
คงสภาพให้ดีที่สุดก่อน
นานที่สุดนะฮะ
เก็บก่อนไหม
ก็ อย่าให้เกิดการอักเสบกระตุ้นซ้ำ
เก็บมาเก็บ
ต้องรอตัวอีกตัวหนึ่งก่อน
มันจะเป็นตัวเสบ
ต้องเลี้ยงในร่มด้วยไหมอาจารย์
ไม่ต้องเยอะ
ควรอยู่ในร่มครับ เพราะว่าถ้าโดนแสงนี่ยิ่งเป็นตัวกระตุ้น
ครับ
อืมได้กดชื่อแล้ว
แล้วก็ดูแลเรื่องของภาวะการ
แต่เราถ่ายไว้เฉยๆเป็น
เจ็บป่วยเรื่องของดวงตาเช่นการอักเสบของตาแผลกระจกตาหรือการบาดเจ็บอื่นๆที่จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดความเสียหายของเลนส์มากขึ้น
ครับครับ ครับ
ต้องระวังให้มาก
ครับ
อืม
ๆอาจจะบอกโรค ประมาณไม่เกิน5 ปี
ครับ ครับ
นะ จะเป็น complete blindness ทั้งสองข้าง
ครับ
จักอยู่
ถ้าตาข้างซ้ายนี่ก็จะพัฒนาการไปเรื่อยๆ
คืออาการมันจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆก้าวหน้าในทางลง
progressive ไปเรื่อยๆ ก็น่าไปทางที่ไม่ค่อยดี
ครับ
เราจะมี3 station station ที่1คือตรงนี้ station ที่2คือเก้าอี้2ตัวนี้ station ที่3คือเก้าอี้ตรงนั้นนะ แล้วโดยที่มี น้องคนเสื้อดำนู้นนะครับนะฮะ
เป็นความประจำ
เป็นคนประจำช้างเรียกชื่อ ฐานทัพฐานทัพฐานทัพเป็นเวลา3ครั้งแล้วก็จะเป็นการทดสอบกันเราเริ่มจากทดสอบ โดยที่มาเปิดตาสองข้างก่อนเดี๋ยวเราจะ จุดที่2เราจะทดสอบปิดตาข้างซ้ายจุดที่3ทดสอบการปิดตาข้างขวาแล้วก็มาประเมินกันอีกทีหนึ่ง คือผลการทดสอบนะครับ ฐานทัพเนี่ย แนวโน้มอนาคต เป็นลักษณะตาบอดทั้งสองข้าง ไม่ว่าจะเป็นตาซ้ายตาขวานะครับ ที่เรามองว่าตาซ้ายเนี่ย ความ บอด 100% ตาขวาเนี่ยก็จะมองเห็นได้นิดหน่อยแต่ว่า อนาคตแนวโน้มฐานทัพนี่ก็จะมองไม่เห็นเพราะว่าเดินชนวัตถุจากการทดสอบนะครับ รวมทั้งจากการทดสอบ defect ต่างๆด้วยนะแนวทางการแก้ไขก็คือ เราพยายามจะยืด ให้เขามองเห็นในระยะที่มองไม่ชัดให้นานที่สุดให้มองเห็นได้นานที่สุดแต่ถามว่านานแค่ไหนนานเท่าไหร่ ก็ บอกไม่ได้นะครับผมแต่น่าจะไม่นานนะ